สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยววันนี้เราพาทุกคนนะคะ ไปจัดกรงจัดรองกรงใหม่ให้กับน้องกะปิหรือเจ้าหนูแฟตเทลของเรานั่นเองนะคะ จะเห็นได้ว่าตอนนี้กรงของน้องทั้งรกและสกปรกมากๆ อันนี้เพิ่งเปลี่ยนมาได้แบบประมาณอาทิตย์กว่าๆเองนะคะ ยังไม่ถึง2อาทิตย์เต็มๆเลยด้วยซ้ำต้องขอบอกเลยนะคะว่ากะปิเนี่ยเป็นหนูจอมทำลายล้างที่แท้จริงเลยค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ เราจะต้องเปลี่ยนรองกรงพวกหนูแฮมสเตอร์ หนูแฟตเทลอะไรอย่างเงี้ย อยู่ที่ประมาณ2อาทิตย์ครั้งนะทุกคน บางคนก็เปลี่ยนเดือนละครั้งก็มีนะ มันก็แล้วแต่คนน่ะ แต่ของกะปินี่คือแบบเล่นให้ต้องทำความสะอาดแบบทุกอาทิตย์เลยนะ ตั้งแต่ที่เคยเลี้ยงหนูมานะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นหนูใจแอนหรือหนูแบบวินเทอร์ไวท์อะไรอย่างงี้ก็ตาม ไม่มีตัวไหนเหนื่อยเท่าเจ้าแฟตเทลเลยค่ะ ในขณะที่เราจะเปลี่ยนรองกรงนะคะ เดี๋ยวเราจะให้น้องเข้าไปพักในตะกร้า หรือว่าในแบบตู้หรือภาชนะที่เราเตรียมไว้ให้น้องอยู่สักครู่ค่ะ โดยขั้นตอนนี้เราจะใช้แก้วนะคะทุกคน เพื่อให้น้องแบบย้ายไปได้แบบสะดวกๆแบบไม่บาดเจ็บอะไรนะทุกคน คุณกะปิก็คือลีลามากนะคะ กว่าจะยอมขึ้น จริงๆในขณะที่เปลี่ยนกรงเราไม่ต้องย้ายน้องเข้าไปในอีกภาชนะหนึ่งก็ได้นะทุกคน แต่ว่าเราย้ายเพื่อความปลอดภัยของน้องนะคะ เพราะว่าเราเป็นคนที่มือหนักมากๆ ถ้าเราเผลอแบบปัดไปโดนน้องก็น้องก็น่าจะเจ็บ อย่างแรกเลยนะทุกคนหลังจากที่เราย้ายน้องออกแล้วนะทุกคนเราก็จะหยิบภาชนะต่างๆ อุปกรณ์ตกแต่งต่างๆนะคะ ออกมาก่อนเนาะ เพราะว่าแบบจะได้ทำความสะอาดพวกขี้เลื่อยรองกรงอะไรอย่างเงี้ยได้สะดวกสบาย หลังจากที่เราหยิบอุปกรณ์เสร็จหมดแล้วนะทุกคน เราก็จะมารื้อขี้เลื่อย พวกแบบซังข้าวโพดหรือแบบแอดแพนอะไรต่างๆที่เราใส่ลงไปนะทุกคนเอาออกให้หมดเลยนะคะ เราจะเคลียร์ออกแบบหมดเกลี้ยง 100% จะเห็นได้ว่าเราปูรองกรงค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็หนาพอสมควรเลยนะคะทุกคน เพราะว่าเจ้าแบบแฮมสเตอร์หรือว่าแฟตเทลอะไรเงี้ยเขาเป็นแบบสัตว์ที่แบบชอบคุ้ยเคี้ยหากินเนาะ ก็แบบปูหนาๆน้องจะได้แบบขุดๆฟินๆนะคะ อือหือ ทุกคนดูฉี่กะปิทุกคนกะปิเหมือนขึ้นไปฉี่บนลู่วิ่ง ก็คือลำบากดิฉันต้องมาเช็ดทุกรอบเลยนะคะ ทุกคนมันสกปรก so much แล้วคือเห็นอย่างเงี้ยเช็ดออกยากมากเลยนะทุกคน ถูแล้วถูอีก แล้วเช็ดรอบเดียวอ่ะก็ไม่มีทางสะอาด ต้องเช็ดแบบขั้นต่ำ2-3รอบนะ และกลิ่นคือแรงมาก ต่อมาเราก็จะมาเปลี่ยนรองกรงกันนะคะทุกคน เราก็จะใช้เป็นทรายบัดดี้นะคะรอบนี้ คือตัวเนี้ยมันเหมาะกับการที่แบบว่าใช้กับหนูแฟตเทลหรือหนูอะไรนะโลโบโซมัสนะคะทุกคน เพราะว่าน้องมีความแบบว่าดูดซับน้ำมันนะทุกคนบนขนของน้องอะได้ดีมากๆ ใช้แล้วคือขนน้องจะสวยมากๆนะคะทุกคน แล้วก็แบบมีกลิ่นแบบเหมือน feel เหมือนคล้ายๆแป้งเด็กอ่อนๆนะคะ หอมมากๆ ป้องกันปัญหากลิ่นฉี่อะไรอย่างเงี้ยได้ดีมากๆนะทุกคน เราแนะนำตัวนี้เลยนะ มันดีกว่าการที่เราใช้ซังข้าวโพดหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เราใช้เป็นข้างต้นอ่ะ อันนั้นคือต้องเปลี่ยนบ่อยมาก ถ้าเราใช้ทรายเราสามารถซื้อแบบที่ตักแบบร่อนอ่ะมาใช้ได้นะทุกคน แล้วคือร่อนปุ๊บทรายก็จะสะอาดเลย feel คล้ายๆกับทรายแมวเลยนะทุกคน มันจะแบบจับตัวเป็นก้อนอะไรแบบนี้ เวลาเราไปซื้อมันจะเป็นถุงสีเขียวๆนะคะ เราซื้อส่วนใหญ่จะเป็นถุง3โล เราจะแบ่งใช้2ครั้งนะ ตอนนี้ก็บ้านของคุณชายกะปิก็เสร็จแล้วนะทุกคน นี่คุณชายกะปิทักทายกล้องหน่อย
Hi.
จริงๆหนูพันธุ์เฟตเทลตัวผู้อ่ะมันจะเป็นหนูที่ค่อนข้างใจดีนะทุกคน แต่ไม่ใช่กับกะปิ กะปิเป็นหนูที่ดุมาก เราก็เลยไม่ค่อยกล้าจับกล้าเล่นกับน้องนะ เห็นหน้าตาน่ารักน่ารักแบบนี้กัดเลือดออกไปแล้วนะจ๊ะ มันอาจจะผิดที่ฟาร์มที่เราไปซื้อนะทุกคน คือเขาน่าจะเอาตัวที่แบบอายุที่ค่อนข้างที่จะมากมาให้เราแล้วนิดนึงอะ่ะ เพราะว่าตอนที่เราได้มาน้องก็ค่อนข้างที่จะแบบตัวใหญ่กว่าตัวพวก3เดือน2เดือนอะไรอย่างนี้ค่อนข้างมากนะ แต่เรารับน้องมาแล้วนะคะ ไม่ว่าน้องจะดุหรือไม่ดุเราก็ต้องดูแลน้องให้ดีที่สุดนะคะ ต่อมาเดี๋ยวเราจะมาให้อาหารคุณชายกะปิกันนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็น H1 บวก H2 นะคะ ที่เราผสมไว้ในกล่องนี้นะ ในส่วนของ H2 เราจะใช้เป็นสูตรของใจแอนนะคะทุกคน เพราะว่าแบบมีความโปรตีนสูงกว่า น่าจะเข้ากับลูกเราได้มากกว่านะ แต่ถ้าเราเลือกระหว่าง H1 กับ H2 จริงๆเราถูกใจ H1 มากกว่านะคะทุกคน แต่ก็แล้วแต่ทุกคนจะเลือกนะ ต่อมาก็จะเป็น Hamster Food Plus Protein นะทุกคน เราก็จะให้ตัวนี้ผสมลงไปด้วยนะคะ เพราะว่าแบบมีสารอาหารที่น่ารับประทานค่อนข้างที่จะเยอะมากนะคะ เป็นสูตรซีฟู้ดนะ อันนี้ก็จะเป็นหนอนนกนะคะทุกคน เราก็จะเพิ่มลงไปนิดนึงนะ เพราะว่าเมื่อกี้เรารู้สึกว่าแบบโปรตีนมันยังไม่พอ ก็ยังไม่หมดอีกนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นสดิ้งนะคะ เราก็จะให้สดิ้งลงไปด้วยนะ ส่วนสีชมพูนี้ก็จะเป็นดักแด้อบนะคะทุกคน เราก็จะให้แบบนิดๆหน่อยๆเพิ่มเติมอย่างละ2ตัวนะคะ กะปิก็คือวิ่งรอกินเวอร์นะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นสุดท้ายท้ายสุดแล้วจริงๆนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแบบพวกเนื้อไก่เต้าหู้ปลาอะไรอย่างงี้นะทุกคน เราก็จะใส่เข้าไปให้น้องด้วยนะ จริงๆสิ่งที่เราใส่เพิ่มเติมลงไปนอกจากอาหารเนี่ย ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ทุกคน แต่ว่าเราอยากให้น้องได้โปรตีนเยอะๆ เพราะว่าเราชอบแบบให้น้องแบบตุ้มๆตุ้ยๆนิดนึงนะ ก็เลยแบบให้เยอะนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของอาหารกะปินะคะทุกคน เอนไม่ได้เลย เอนคือคว่ำล้นมากๆเลยนะคะ โดยปกติแล้วมิวจะให้อาหารน้องประมาณ 2 อาทิตย์ครั้งนะคะทุกคน หรือบางทีถ้าน้องกินเยอะมากๆเนี่ยก็ให้ 3 อาทิตย์ครั้งเลย ดูจากปริมาณอาหารที่ลดลงว่ามากน้อยแค่ไหนนะ ถ้ามันแบบลดลงจนจะหมดเราก็ให้เพิ่มนะคะ วางปุ๊บก็คือหยิบไปกินในบ้านปั๊บเลยนะคะ กะปิไวสุดๆ นั่งดูน้องไปสักพักหนึ่งนะคะ ก็เพิ่งนึกได้ว่าเราลืมให้น้ำ เดี๋ยวเรามาให้น้ำน้องกันนะคะ ในส่วนของน้ำที่เราใช้ให้น้องก็คือน้ำเปล่าที่เราดื่มตามปกติเลยนะทุกคน คนเลี้ยงสัตว์บางคนนะคะ ก็จะแบบชอบเอาน้ำประปาให้น้องทานอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากจะให้คำนึงถึงสุขภาพของน้องด้วยนะคะ เพราะว่าในน้ำประปาบางอย่างมันก็แบบมีคลอรีนอะไรอย่างงี้หรือเปล่า อาจจะมีอันตรายกับตัวน้องนะ สุดท้ายนี้นะคะ เราก็จะฝากถึงคนเลี้ยงสัตว์ไม่ว่าสัตว์นั้นจะน่ารักหรือไม่น่ารักยังไงก็ตามนะ ตอนเด็กๆเขาอาจจะน่ารักมากๆ พอโตมาเขาอาจจะมีรูปร่างที่เปลี่ยนไป มันอาจจะไม่ถูกใจเราเหมือนเดิมนะ แต่ว่าเรารับเขามาเลี้ยงแล้วนะคะ เราก็อยากจะให้ดูแลเขาให้ดีที่สุดเนาะ ไม่ว่าจะเป็นหมาแมวหนูกระต่ายอะไรก็ตามนะคะ ทุกสิ่งสรรพสัตว์มีชีวิตหมดนะคะทุกคน แล้วถ้าใครชอบกะปินะคะ อยากให้กะปิมาอีกเนี่ย ก็อย่าลืมคอมเมนต์ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้คลิปนี้ด้วยนะคะ ยังไงเราก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับ YouTube ช่อง Thanatchaponrr ของเราด้วยนะคะทุกคน ยังไงมาเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปอะไรก็ตามก็อย่าลืมกด ถูกใจให้กันด้วยแล้วกันนะคะ กดติดตามเพื่อรอชมคลิปต่อไปนะ เราจะพยายามลงคลิปทุกๆสัปดาห์แล้วนะคะ แต่ว่าไม่สัญญาว่าจะเป็นวันไหนนะคะทุกคน เป็นทุกวันที่เรามีใจนั่นเองนะคะ ช่วงนี้แบบทำคอนเทนต์แบบเป็นคลิปแรกๆนะทุกคน แล้วมันก็ยังแบบเป็นช่วงปิดเทอมหรืออะไรอย่างนี้ เราก็อาจจะยังจับจุดไม่ถูกนะ เราอาจจะทำเป็นไลฟ์สไตล์ของเรานะคะ แบบอาจจะแบบข้ามเรื่องไปข้ามเรื่องมา เดี๋ยวเรื่องนี้ เดี๋ยวกลายเป็นเรื่องนี้อะไรอย่างนี้นะทุกคนก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เพราะว่าเรายังเป็น YouTube ฝึกหัดอยู่นะคะทุกคน แล้วยังไงก็จะพยายามพัฒนาตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ